สวัสดีค่ะ หนูชื่ออินดี้ค่ะ มาจากวง Hidden Track ค่ะ
หนูชื่อฟางมาจากวง Hidden Track ค่ะ หนูก็รู้สึกว่าดนตรีนะคะ ให้หลาย ๆ อย่างกับหนูเลยค่ะ ฝึกความอดทน ความสามัคคี ความ รับผิดชอบ แล้วก็ดีค่ะที่ได้มาเล่นวงค่ะ ก็รู้สึก
ก็ดนตรีนะคะก็ให้ความสุขกับหนูค่ะแบบหลังจากเรียนมาเครียดๆอะไรอย่างนี้ได้มาเล่นดนตรีก็ทำให้เราแบบมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ฝึกความอดทนด้วยค่ะ กับการแบบได้ซ้อมกับคนในวงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อันดับแรกที่สำคัญจริงๆเลยนะคะก็คือการตรงต่อเวลาค่ะ ถ้าแบบไม่ตรงต่อเวลานี่คือก็ จะซ้อมเลทกลับบ้านช้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ก็ต้องตรงต่อเวลาค่ะ ก็พวกเราวง Hidden Track จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ พวกเราวง Hidden Track สวัสดีค่ะ
พอดีใจเพราะว่าได้มีโอกาสได้มาเห็นถือว่ามาชื่นชม ถือว่ามาซึมซาบเอาความเป็นบ้านเฮาสู่เวทีแบบระดับประเทศเนาะผมเชื่อว่าน้องๆก็คือ มีประสบการณ์หลายอยู่แล้วล่ะ ขออนุญาตฟังพี่ๆน้องๆตั้งแต่แรกเนาะหลายเนาะครับขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ก็มีเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรคะ การที่เราต้องเพิ่ม energy ค่ะ ให้มันไปถึงคนดู แล้วก็ต้องทำให้มันดีค่ะ ในเรื่องการสื่ออารมณ์แล้วก็ทั้งวงเลยค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับคือธีมหลักของมันคือ เราสามารถที่จะแบบ ตบมือไปพร้อมกับเพื่อนก็ได้ แบบไม่ต้องดังอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้แบบเพื่อนเหงาอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าเครื่องมันก็เราก็ไม่รู้ว่าถึงวันนั้นเสียงมันจะดังหรือจะเบาแต่อย่างน้อยคือมันมีเสียงเมโลดี้ที่มาจากเขาอะไรเงี้ย
การที่เราเอาไม้มาทำเนี่ยไม้มันเปียกอยู่เอามาทำโปงลาง ตีไปสักพักมันก็แตกมันก็ทิ้ง ชื่ออะไรครับน้องครับ
ชื่อฟางค่ะ
ฟางเรียนอยู่มไหนครับเนี่ย
ม.5 ค่ะ
ม.5
ผมไปหาสารกลางไม่มีสารกลางศรีสะเกษไม่มีสารกลางครับผม
ทำไมไม่มีสารกลาง
มีแต่สารกลาง
ภาษา แนะนำสมาชิกเลยครับน้องๆครับที่หลายยืนได้แนะนำสมาชิกบ้านเฮาเป็นภาษาบ้านเฮาเลยล่ะ แนะนำก่อน มือซอ อะไรนะตินโย คนอะไรชื่อตินโย อ๋อ
ต่อ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
เล่นพิณ
เล่นพิณอ๋อมือพิณพี่นางชื่ออะไรครับ
ชื่ออินดี้ค่ะ
เล่นอะไรด้วย
เล่นร้อง
เอาเล่นร้อง เอารับหน่อยรับหน่อย
หนูร้องหมอลำไม่เป็น
สวัสดีครับชื่อต้นไม้ครับ มาจากศรีสะเกษวิทยาลัย
เล่นเครื่องดนตรีอะไรครับ
กีตาร์ครับ
กีตาร์โอเคโอเคพี่ถือให้มา
สวัสดีครับตอมเล่นทรอมโบนครับ
ทรอมโบน
โดนครับ percussion ครับ
Percussion ครับ
โอเคครับแซกโซโฟนครับ
แซกโซโฟน
หลายๆคนก็ร้องเพลงมาแล้วเสร็จปุ๊บก็สงสัยว่าทำไมเราติดตรงเนี้ยแล้วเราแก้ไม่ได้สักทีสิ่งที่แก้ได้ง่ายที่สุดก็คือ ให้นึกว่าตัวเองเป็นเครื่องดนตรีครับ อ้าว เดี๋ยวรอนะรอคิวแล้วส่งรอแล้วนะ อ้าว
กินกันนะคนดี
ร้องเป็นทำเป็ดไม่ได้ร้องเนื้อ ไอ้นี่นะไม่ต้องคิดเยอะไม่ใส่เนื้อนะว่า two three ทำเป็ดอ้าว ขออีกที ว่าคือมีซ่ามียาวนำเมานะไป ใส่คำ one two three ไป
วงฮิตแท็กเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับก็ขอให้ตั้งใจแสดงแล้วก็แสดงออกมาเต็มความสามารถนะครับให้ประทับใจกับผู้ชมและคณะกรรมการนะครับให้ทุกคนมีความสุขนะครับโอ้ก็ฝึกซ้อมมา หลายเดือนเลยครับก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเคยมาเข้าร่วมแล้วก็ซ้อมเก็บประสบการณ์แล้วก็ออกงานต่างๆมา ตลอดปีเลยครับ
แล้วลายเซ็นใครมา
พี่อีทครับ
โชว์ลายเซ็น
นี่ครับ
และนี่คือศรีสะเกษวิทยาลัยจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ถนัดท่าไหนตามใจคุณพร้อมหรือยัง โอ้ ยดิ้นกันเป็นคนดีสนุกกับฉันที่หน้าเวที อย่าเพลินกับเสียงดนตรีให้ music set you free เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชนมพรรษา 72 พรรษา นับเป็นวันมหามงคลพิเศษยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าวงลิตเทิลแคทจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ปรบมือให้กับจังหวัดศรีสะเกษค่ะโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
เสียง
โอ้
ไหนเสียง โอ้โห ท่วมท้นท่วมท้นเลย
ดิฉัน